นี่คือบ้านของผม มันเป็นสถานที่แห่งแรกที่ให้ความอบอุ่นกับผมมากนะก็ตอนนี้ก็ ต้องไปทั่วประเทศไทยก็ไม่ได้มาดูแลบ้านช่องนี้ นี่นี่คือผลแห่งกรรมที่สร้าง
ครับ
ถ้าใครสร้างกรรมมันจะเป็นแบบนี้
อืม
บ้านแตกสลายขาดผมถึงบอกว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยอย่าสร้างบาปสร้างกรรม
ครับ
ถ้าสร้างบาปสร้างกรรมแล้ววันข้างหน้ามันจะ ทรมานยิ่งกว่านี้
ไอ้บาปกรรมอะไรที่เขาว่ามันไม่มีจริงมัน
อืม จ้าจ้า มีจริง
มันมีจริง
อืม
ไม่ต้องรอถึง
ไม่ชาติหน้าไม่ต้องรอชาติหน้าชาตินี้เลย
ครับ
มันจะสนองในชาตินี้
อืม
สนองแน่ๆ ผมปรีชาสร้างบาปกับพ่อแม่ผมไว้
ครับ
แล้วผมมี มีมีลูก ลูกมันก็ถอดพิมพ์ผมออกมา
อืม
แต่ถ้าเป็นไปได้นะกลับมาใหม่นะถ้าพ่อแม่ผมยังอยู่นะ
อืม
ผมจะรักแม่ผมยิ่งกว่าชีวิตผมเองผมจะรักแม่ผมจะตั้งใจเล่าเรียน
ครับ
ไม่ไม่เก็บเลยเกเรจะอยู่กับพ่อแม่แล้วก็มีครอบครัวอยู่กับครอบครัว
อืม
อย่างมีความสุข
คือ
นี่คือที่มาที่ไปที่ปรีชาจะต้องออกไปเรื่อยๆ
ยังคิดจะทำอีกนานสักแค่ไหนครับเนี่ย
ตายคาเวที
ตายคาเวที
ท่านผู้ชมครับชีวิตของคนเราทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้ล้วนมีโอกาสที่จะทำผิดทำพลาดได้ด้วยกันทั้งนั้นไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นะครับ มีสิทธิ์ที่จะผิดที่จะพลาดได้ทุกวันทุกเวลาทุกนาทีนะครับ แต่ว่าความผิดพลาดหรือว่าความล้มเหลวนั้น ก็ไม่ได้มีแต่ โทษเสมอไปนะครับ ความผิดก็มีคุณครับถ้าหากว่าเราสามารถที่จะพลิกเหลี่ยมพลิกมุมแล้วเอาความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนั้นมาเป็นครูหรือว่ามาเป็นแบบเรียนสอนชีวิตตัวเองและยังสามารถที่จะใช้สอนชีวิตผู้อื่นได้ด้วยนะครับ ความไม่ผิดพลาดเสียอีกครับท่านผู้ชมครับที่ไม่ได้มีแต่คุณแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็มีโทษ ทุกอย่างก็เป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับเหรียญก็มีอยู่สองด้านเสมอ ความสำเร็จที่ทำให้เกิดความลุ่มความหลงความเข้าใจผิดนะครับเกิดการยึดมั่นถือมั่นอะไรก็มีมากมายเราก็เห็นกันอยู่บ่อยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความผิดพลาดนะครับถ้าหากว่าชีวิตคิดเป็นหรือว่ามีปัญญาก็สามารถที่จะทำให้เป็นคุณแก่ชีวิตได้ด้วยกันทั้งนั้นนะครับ
สิงห์สร้างค่ายค่ายสร้างคนโครงการ สิบสาม สนับสนุนโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
ค่ายครั้งนี้นะคะเป็นการสร้างลานวิทยาศาสตร์กลางแจ้งค่ะ ที่โรงเรียนบ้านยางขาวนะคะ การทำลานวิทยาศาสตร์ก็คือทางกลุ่มนะคะจะเน้นในการศึกษาอยู่แล้ว เราก็เลยได้ไอเดียว่าเราทำลานวิทยาศาสตร์กลางแจ้งดีไหมเพราะว่าทางโรงเรียนก็ยังขาดแคลนทางด้านตรงนี้อยู่ค่ะ
การสร้างลานวิทยาศาสตร์กลางแจ้งเนี่ยเป็นกระบวนการคิดแบบวิทยาศาสตร์ซึ่งเด็กๆจะได้รับเรื่องของการคิด หลายๆอย่างเพราะว่าการเล่นเครื่องเล่นแต่ละอย่างมันต้องใช้กระบวนการคิดวิเคราะห์อย่างต่อเนื่องเพื่อจะให้เกิดประสิทธิผลใน ขั้นสูงสุดครับ
ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับวันศุกร์ที่จะถึงนี้แล้วนะครับสิบสี่ธันวาคมนี้พบกันที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยหอใหญ่นะครับ เที่ยงตรงกับคนค้นคนอวอร์ดครั้งที่สี่มนุษย์มโนธรรมครับและพบกันครับ สำหรับคนค้นคนวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ผลิตภัณฑ์แลคตาซอยเอ็กตร้าสามร้อยมอบทุนชีวิตจำนวน ห้าพัน บาท ให้กับคุณปรีชาพรหมณี
ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีมอบรางวัลและยกย่องเชิดชูบุคคลผู้เป็นต้นแบบแห่งความดี บนเวที KonKonKhon อวอร์ดครั้งที่สี่มนุษย์มโนธรรม ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยในวันศุกร์ที่ สิบสี่ ธันวาคมเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป และติดตามเทปบันทึกภาพแห่งความประทับใจได้ในวันเสาร์ที่ สิบห้า ธันวาคมเวลาเที่ยง ห้านาที